มา ข้อมูลชุดหนึ่ง เรียงเรียงลำดับตามปริมาณ อืม เรียงลำดับตามปริมาณดังนี้ นะฮะ จนถึง n ถ้า n เป็นจำนวนคู่แล้วอ่า keyword อยู่ตรงนี้นี่ n เป็นจำนวนคู่แล้ว มัธยฐานของเลขชุดนี้มีค่าเท่าไหร่ โอเค มัธยฐานมันก็คือตัวกลางใช่เปล่า สองตัว บวกกันหารสองใช่ป่ะ ตอบข้อไหนข้อไหนถึงเรียกว่าตัวกลางสองตัวบวกกันหารสอง ข้อไหนจ๊ะ <laughs> ข้อไหนถึงเรียกว่าตัวกลางสองตัวบวกกันหารสองจ๊ะ อ่า ยกตัวอย่างให้ก็ได้มาเวลาที่ทำอะไรพวกนี้แล้วนึกไม่ออกอ่ะพยายามเขียนตัวอย่างเช่น เอ่อหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเลขคู่แล้วถูกป่ะ น้องก็จะตัดหัวท้ายใช่ไหม ตัดหัวท้ายถูกไหมน้องก็จะเหลือสองตัวนี้ถูกป่ะ เอาสองตัวนี้มาบวกกันแล้วหารสองถูกป่ะ เลขสามเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร และเลขสี่เขาเรียกว่าอะไร ตอบข้อ เออไม่ใช่กอไก่แน่นอนกอไก่ผิด นะอ่าบวกกันหารสองอ่ะเขียนให้ครบอ่ะโอเค ตอบข้อ ตอบข้อ งองูใช่ไหมงองูใช่ไหม ทั้งหมดมันมีกี่ตำแหน่ง หกใช่ป่ะ ไอ้เลขสามนี่คือหกส่วนอะไร ถูกไหม เออหกส่วนสองซึ่งจริงๆแล้วทุกข้อมันเป็น n ส่วนสองหมดเห็นป่ะ มันตัดที่ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้เรียกว่าอะไร ย่าหกส่วนสองบวกหนึ่งใช่ใช่ใช่อ่ะตอบข้อ จบเก่งมากเห็นไหมคิดเองก็ได้นี่นา <laughs> เห็นไหมแค่นี้เอง โอเค